เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตแห่งวัดเทพศิรินทร์ถึงได้รับฉายาว่าเป็นพระอรหันต์กลางกรุง โดยปกติแล้วพระสงฆ์ผู้ที่เจริญธรรมจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์มักจะต้องผ่านการปฏิบัติธรรมในรูปแบบของการปลีกวิเวก ถือสันโดษ หรือแม้แต่ต้องถือธุดงควัตรปฏิบัติธรรมตามป่าตามเขา แต่เจ้าคุณนรรัตน์ท่านได้ร่ำเรียนและฝึกฝนปฏิบัติธรรมจำพรรษาอยู่ภายในวัดเทพศิรินทร์โดยมีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจริญญาณวโร เป็นผู้อุปัชฌาย์และเป็นอาจารย์ของท่านด้วย เจ้าคุณนรรัตน์เริ่มอุปัชฌาย์เมื่อตอนอายุ 28 ปี แต่ก่อนที่ท่านจะบวชเป็นพระ ท่านเป็นถึงระดับองคมนตรี ผู้ที่มีความใกล้ชิดต่อในหลวงรัชกาลที่ 6 เป็นอย่างมาก และภายหลังจากการที่ในหลวงรัชกาลที่ 6 ได้ทรงเสด็จสวรรคต ท่านก็มีความตั้งใจที่จะบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และสึกออกมาเพื่อเข้ารับราชการต่อ แต่แค่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆในการบวช ท่านกลับเข้าใจในความเป็นไปของชีวิต ทำให้เกิดความเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก และก็เริ่มฝึกฝนปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังภายในวัดเทพศิรินทร์ โดยเน้นด้านวิปัสสนาธุระเป็นหลัก จนถึงขั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์ สาเหตุที่คนทั่วไปไม่เรียกท่านว่าหลวงพ่อหรือหลวงปู่ เพราะก่อนที่ท่านจะบวชเป็นพระ ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระยานรรัตน์ราชมานิต หรือเรียกสั้นๆว่าเจ้าคุณนรรัตน์